ค้าแม่ค้าที่นิสัยดี เขายังอยู่กันครบนะไม่ได้ไปไหนนะร้านปลาทู
สวัสดีค่ะ
อันนี้ก็ขายกันมาตั้งแต่
เงินประตูจ้า
ขายมาตั้งแต่ไม่มีอะไรอ่ะ
ใช่
เนาะ
ทางทางลูกรังอยู่เลย
อืม
อืม
ยังเป็นดินลูกรังอยู่ขายมากันมานาน
สวัสดีคุณพอสแสงดาราด้วยนะครับ
อยากให้สนับสนุน
ใหญ่ๆเย็นเนี่ย
ปลาทูหกสิบบาทอะไรอันนั้น
ปลาทู
เงินประตูจ้า
อะไร สามตัวร้อย อันนั้นหกสิบบาทนี่สามตัวร้อย
สามตัวร้อยจ้ะ
มันมาก
สามตัวร้อย
ชอบปลาทูร้านนี้อร่อย
ปลาทูร้านนี้น่ะบ้านเขาอยู่ข้างๆบ้านเราอยู่หมู่บ้านเดียวกัน
ครับ
ความสะอาดนี่พี่ยารับประกันให้เลยว่าร้านนี้สะอาดมาก
มีนี่เลยครับ
เนาะ
อันนี้อันนี้อะไรตับปลาทู
ไอ้ไม่ตับ ปลาทูจ้ะ
ตับตับนี้หมดเร็วมาก
ครับเพราะว่ามีจำกัด
ตับมันมีน้อยไง วันหนึ่งมีกี่
อันนี้คือควักออกมาจากปลาทูใช่ไหม
ครับ
มีวันละสามสี่แพ็ค ไม่มีไม่เยอะตับอ่ะ นะไป
เราทำเองทุกวันมีตับด้วยค่ะ
จ้าไป
นี้ร้านก๋วยเตี๋ยวคุณมุกครับผม
เอา อันก๋วยเตี๋ยวนี่ไง
อ่า
ยี่สิบหกบาทกี่บาทนะ
ยี่สิบหก
อ่าพูดเองเลยหนูพูดเอง
โล
ยี่สิบหกบาททำจากค่ะ
อันนี้เป็นโลหนึ่งเหรอครับ
ใช่
โลนึงเลยจ้ะสูตรโบราณเลยจ้ะ
โลละยี่สิบบาท
อันนี้เป็นราคาส่งนะ
ครับ
ใช่
ถ้าไปซื้อในโรงงานอ่ะต้องซื้อทีละร้อยโลนะยี่สิบหกบาทอ่ะ
ใช่เลยจ้ะ
แต่ซื้อที่นี่ถุงเดียวก็ยี่สิบหกบาทเลย
อืม
พูดเลยพูดเองเลยแม่ค้าน่ะ
ฝากพ่อค้าแม่ค้าด้วยนะจ๊ะ มารับได้เลยจ้ะ
พูดเลยหนูพูดเลย ค้าแม่ค้าพูดเลยพูดเองเลย ทำยังไงให้เขามาซื้อลูก
จะมีสิบลูกครับ ได้
ทำไมเขาถึงต้องมาซื้อเรา
พวงละเท่าไหร่นะเจ็ดสิบห้า
เจ็ดสิบห้า
ใช่ครับ
เจ็ดสิบห้าบาท
ถูกมากเลย เนี่ยนะ
นี่นี่รับเจ็ดสิบห้าไปขายพวงละร้อยเลยนะ
ขายร้อยหนึ่ง
อ่าเนี่ยขายพวงละร้อยเลยเนี่ย
คุณหญิงมายวิน
ราคาส่ง
นนถามรับชมจากอเมริกาแล้วพี่
โอ้
จ้ะ
เอฟ ซี อเมริกา
ที่อเมริกามาด้วยโอ้
อันนี้ถูกมากเลยเจ็ดสิบห้าบาท เจ็ดสิบห้าบาท
สวัสดีคุณปทุมาจ้าสวัสดีคุณกี้ครับร้านจ่อนะ
เจ็ดสิบห้าบาทนะครับแหนมนะครับ
นี่เลย อ่าร้านนี้คนเริ่มแล้ว
ร้านนี้
ทอดมันหม้อ ทอดไม่ทันแล้วนี่คนมาลุมซื้อ
ทอดมันปลากายคนดู
ไป อ่าทอดมัน หม้อ
พี่เอาเดินทางนี้ก่อนใช่ไหมล่ะเขาวนมานี้ใช่ไหม
วางนู้นเดี๋ยวค่อยไป
อ่าเราเดินวนอย่างนี้นะ
เดินวนอย่างนี้เลย
อ่าร้านร้านนี้นะข้าวหมกไก่เขามาเขามาเขามาช้าออกมาช้าแล้วเนี่ย
ไก่ยังไม่มา
น่าจะไม่มาแล้วแหละ
กว่าเขาจะมาก็สิบโมงอ่ะ
มามาไกล ใช่ออกมาพูดที่มาช้าอะไรเออมาช้าประจำบ้านไกล
อันนี้ร้านปลาทูอ่าสวัสดีค่ะอันนี้ก็ร้านปลาทูอีกร้านหนึ่งนะ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สองร้านมีสองร้านปลาทู
ปลาทูมีสองร้านนะมีร้าน
ภาพเสียงชัดนะครับขอบคุณมากครับ
มีร้านผู้สูงอายุกับร้านสาว ใช่ป่ะ
ใช่ใช่เราไลฟ์แล้ว
มีคนจากเกาหลีเข้ามาดูด้วยพี่ยา
จ้าขอบคุณมาก
ทั้งอเมริกาและเกาหลีครับ
จ้าสวัสดีสวัสดี เอฟ ซี อยู่เมืองนอก อเมริกาและเกาหลีนะสวัสดีร้านนี้ตะกี้เราเราไลฟ์ไปแล้ว
ครับอันนี้ไทยแล้ว
ถ่ายไปแล้วร้านนี้
โอ้คนเข้ามาบอกหนูก็ดูจากอเมริกาค่ะ
จ้า
อืม เอฟ ซีต่างประเทศเยอะ
เอฟซีเราสั่งเยอะมาก
นี่ปลาส้ม
ปลาต้มพี่ยา
ปลาส้ม นี่ขายเซ็ต
สามสิบบาท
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 โอ้อยากกินไปหมดเล
อันนี้ก็สามสิบหมดเลยเหรอ
ย หวย
อันนี้ก็ใหญ่ๆ
ที่ได้สามสิบหมดเลย
มียี่ห้าสามสิบ
อ๋อมียี่ห้ามีสามสิบนะ ทำไมติดป้าย
ไอ้เขียนสามห้า
เออ เขียนดิยี่ห้าดิลุงเขาไม่รู้
ไม่ได้แล้วแก่ก็ได้
กระดาษมาแปะเลยยี่ห้าบาท ไม่งั้นเดี๋ยวเขาไม่รู้
หนูก็ดูจากแคนาดาค่ะโอ้
โอ้ในต่างประเทศ
จากแคนาดาด้วย
ไก่ทอด
อันนี้อะไรอ่ะ
อ่าหาพี่ยา
ไก่
ขีด
แล้วเออไม่หาพี่ยาแล้วก็พี่ก็แชร์เข้าไปในเพจ
อ๋อแจไปในเพจใหญ่
อันนี้เจ็ดร้อยกว่าคนแล้วของยาของผมของ
แปดร้อยกว่าแล้ว
ถ้าไลฟ์ติ๊ก
ผมของผมสามร้อยกว่า
ถ้าไลฟ์
แปด
เป็น
TikTok
ร้อยกว่า
พันแล้วเนี่ยสอง
อ่า
เออ
สองต้องเป็นพันละ
ถ้าไลฟ์ TikTok คนดูเยอะ
เออ
ใช่ไหม
แต่เราเรา TikTok มานี่เยอะ
พูดได้ไหมอ่ะ
บ้านชายใจดีนะ
ได้อยู่
ได้เปล่าวะ
ได้อยู่
พูดได้
แต่ว่ามันโคตรเยอะมีคนเยอะ
โอ้ดูดิ
ปลาสลิดร้านไก่ทอดปลาสลิดที่ป๋อง
ร้านเนี้ยถ้าไม่มาซื้อเนี่ยพลาดอย่างแรงเลยนะ
โลสองร้อย
คือถูกที่สุดในในย่านนี้แล้วโลละสองร้อยเนี่ย
โอ้โห ออกเจแล้วมาดูหิวเลย
อ่าเจตอนนี้เจออกแล้วเหรอ
นี่ดูดิ
ออกแล้วเขาออก
ออกแล้ว
อ่าลุยได้ครับมา
เจแล้วอ้าวโอ้มาเลยครับ
ใครออกเจแล้วมาเลยจ้ะ
ปลาสลิดโลละสองร้อย
มาติน่าดูจาก เดนมาร์กค่ะสวัสดี
คุณวาสนา
ปลา
ค่ะ
บอกว่า
ช่อนโลละสองร้อย
วาสนาบอกว่าร้านหนังไก่น่าอร่อยอ่าวาสนาบอก
อืม นี่นี่นี่ปลาช่อนโลละสองร้อย
ปลาช่อนทอดตัวสี่สิบ
มีเอฟ ซี จากเดนมาร์กด้วยนะพี่ยา
อันนี้ปลาช่อนเหรอปลาช่อนแดดเดียว
โลละสองร้อย
โลสองร้อยถ้าทอดแล้วตัวละสามสิบหรือสี่สิบ
ถ้าทอดแล้ว
ตัวสี่สิบ
ขอบคุณมากครับ
แต่
สวัสดีครับ
ที่ดูจากเดนมาร์กนะครับจากต่างประเทศทุกท่านนะครับ
พี่ยาชอบปลาสลิด ชอบปลาสลิดมันใหญ่ดิ
โอ้สวัสดีครับดูจากเนเธอร์แลนด์จ้าโอ้ขอบคุณมากเลยครับ
เนี่ยเนี่ย
โอ้
เอฟ ซี พี่ยาจากต่างประเทศเยอะมากเลย
มีต่างประเทศเยอะ
สองร้อยโลละสองร้อยอย่าง จะขายส้มตำหรือไง ฮะ
พี่ยาเราวนไปซอยนี้เนี่ย
ไปซอยนี้ต่อ งานนี้ลูกชิ้นเจนี่
ลูกชิ้นร้านตันด้วยนะครับไม้ละห้าบาท
เป็นเอก
ลูกชิ้นร้านนี้คุ้นๆนะ
บ้านนั้นน่ะเขาเขายอมถอยเลยนะ เออ
เขาบอกแม่ค้าสวยร้านนี้
เขาบอกว่า ใช่เขาบอกว่าไงเปล่าไม่อยากมาตีร้านนี้ <laughs> เขาบอกไม่อยาก
สวัสดีครับขอบคุณมากครับที่ดูจาก
คนละคนละราคากันพี่ยาแล้ว
เขา
เนเธอร์แลนด์ด้วย
ก็น้ำจิ้มก็
บอกเขาไม่ไม่อยากมาตี
ครับ
คนละแบบไม่เป็นไร
ร้านนี้
คุณเพนตวงกลวยนะครับดูจากเนเธอร์แลนด์ครับ
แบ่งกันเราเพราะว่าเขาอะเยอะเขาขายเขาขายเขาขายตามห้างด้วย
ใช่ เขาบอกว่าให้พี่เอกอยู่ไปเถอะว่าลูกค้ามาเยอะเลยเห็นไหม นู่น
เริ่มมาแล้วไง
ลูกค้ามาเยอะเลยเห็นปะ
เริ่มมาแล้วครับนี่เข้า
หน้าตาดีอ่ะทำไมลูกค้าหน้าตาดีจัง
ในประนามเรา
ค้าหล่อ
เฮ้ย
ยังไงเราเป็นพันธมิตร
ตลาด
แม่ค้า
กันครับ
เรามีแต่
หัวใจปั่น
เราไม่
คนหน้าตาดี
ป่วนเลย
เราไม่ไม่มีการแข่งขันเราเป็นพันธมิตรเป็นเพื่อนร่วมอาชีพ
มาเดินเนาะ ดูดิ มีแต่คนหล่อๆสวยๆอ่ะ แม่ค้าร้านนี้ขายดีจ้า
ทุก ทุกคนเป็นอาชีพไม่มีใครที่ไม่
จากอุดร
นี่พี่เอาหมูร้านนี้เลยโลละร้อย
พันธมิตร
คนไหนขายแกงขายกับข้าวนะมาร้านนี้เลยนะโลละร้อยแล้วขอบอกว่าหมูเขาดีหมูเขาสดจริงๆ
ครับ
วันนี้เรา
มีร้อยยี่สิบด้วยสอง
แม่แม่แม่สั่งอย่างวันนี้
ไลค์กดแชร์ด้วยก็ดีนะครับให้กำลังใจพี่ยานะ
โลละร้อยโล
เดี๋ยวเดินไปครับเดี๋ยวเดินไป
ครับ
ละร้อย
พอหมกรอรอไป
ถูกมากแม่ค้าก็นิสัยดี
ค่อยเดิน
แม่ค้ายิ้มแย้มแจ่มใสทั้งวันเลยนะมา พูดเองดิพูดเองบ้างดิ
เชิญชวนเลยค่ะ
อืม
เดินชวนเลยค่ะ
มาที่นี่หมูถูกของถูกและดีมีหมูจริงที่นี่จริงๆเลยค่ะ confirm ค่ะพี่
อืมมากันเยอะๆ
ของอร่อยก็เยอะ
อืมจริงๆมาเลย อันนี้มาทุกวัน
ครับ
หยุดวันจันทร์วันเดียว
ร้านหมูหยุดวันจันทร์วันเดียวนะครับ
จ้า
ลาวดีเดดูจากของดีค่ะขอบคุณมากนะ
พี่ยาไปปลุกร้านนี้นะครับปลุกร้านนี้หน่อยเหมือนจะ
มา
ครับ
หลับอยู่
ค่ะสวัสดีเจ้าค่ะ
อ๋อ
นี่
ขายอะไรเอ่ย
ขนมสามเกลอเจ้าค่ะ อันนี้ขนมกลมเจ้าค่ อันนี้ทำมาจากงาดำมะพร้าวน้ำหอมนะเจ้าค่ะขนมสามเกลออันนี้ทำมาจากถั่วเขียวเจ้าค่ะ มาจากบ้านอาจารย์เจ้าค่ะตลาดย้อนยุคเจ้าค่ะ
แม่ค้า ใส่ชุดสวยด้วย เนี่ยเขาแต่งอย่างเงี้ยทุกวันเลยนะ
ขอบคุณใจนะคะ
นะดีไม่มีแม่ค้าแบบไม่ดีเนาะ
บ้านประจัน
เฮ้ย เราควรให้แม่ค้าเราแต่งชุดไทยให้หมดเลยไหม
ได้เจ้าค่ะดีนะเจ้าค่ะ
อ่ะ เดี๋ยวพรุ่งนี้นะถ้าใครมีชุดไทยให้ใส่ชุดไทยให้หมดเลย
เอาแล้วไง
เอาแล้วไง
นะ นะ ดีไหมดีไหมเฮ้ยดีนะมันเป็นจุดขายนะพี่เอก
เป็นเอกก็ต้องใส่ชุดกุมารนะดิ
ใส่จูกระเบน
เป็นเอกก็ต้องใส่
พี่เอกต้องใส่ชุดลิเก
ใช่เพราะเขาขายลูกชิ้น
พี่เอก พรุ่งนี้ใส่ชุดลิเกมานะ
โอ้ยไม่เอาอย่า
เอาดิ
แล้วนุ่งโจงกระเบนด้วย
นี่อะไรร้านนี้ทำใหม่ๆสดๆมา อันนี้แม่ค้าใหม่พูด
เออ วันจันทร์หยุดจ้ะหยุดทุกวันจันทร์
หนูขายอะไร พูดยังไงให้เขามาซื้อ ทำไมถึงคนเขาต้องมาซื้อเราเพราะอะไร อร่อยหนูทำหนูคัดวัตถุดิบอะไรหนูพูดเลย ทำสดใหม่ยี่สิบบาทเอง
ทำสดใหม่เนี่ยทำสดใหม่อย่างนี้เลย
มากครับขอบคุณมากครับ
นี่นี่ ยี่สิบบาท
มารับไปขายได้เลย
โอ้โห
สิบกระปุกแถมกระปุกด้วย
เยอะ ใช่ซื้อสิบแถม
ไปขายยี่ห้าได้
ขายยี่สิบห้า
หนึ่งขายยี่สิบห้าขายสาม
แล้วก็กระปุกที่สิบกระปุกที่สิบเอ็ดก็คือกำไรหนึ่งกระปุกอ่า
กระปุกละยี่สิบถ้าซื้อสิบกระปุก
แถมหนึ่ง
แถมหนึ่งกระปุกไป
สุดยอด
วันนี้มาวันแรกนะมาวันแรกนะ
มารับไปขายได้เลย
โอ้แล้วจะขายทันเหรอพรุ่งนี้คนจะมาซื้อแล้วเนี่ย
มาทุกวันก็ได้นะเจ้าเนี้ย
เนี่ยทำไปใหม่ๆ
คนจะมารับไปขายไงนะ
เขาก็ไปขาย
หนูมาจองทุกวันเลยเพราะว่าของหนูเนี่ยพี่ยามองแล้วมันขายส่งได้ไง
ครับ
เออพี่ยา ลูกค้ามาชิมรับมาเร็วอร่อย
แม่ค้าเห็นกล้องมาแม่ค้าเดินหนีเลยเขิน
หนูมาชิมนี่ มาเร็ว
นี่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 
มามาลอง
ลูกพับครับลูกพับชิมก่อนได้ครับนี่
เอาละครับ
ลองชิมนี่ว่ามันหวานไหมดูดิว่ามันฝาดไหม ถ้าฝาดหนูไม่ต้องซื้อเลยนะ
นี่
เป็นไงฝาดไหม
ลูกพับ นี่
ฝาด
ลูกพับเกาหลีลูกละสิบบาทแพ็คละสี่สิบ
อืม อร่อยกรอบ อ้าวลูกค้าไม่
ซื้อไปแล้วค่ะเมื่อกี้ส่งซื้อนี้
อ๋อซื้อแล้วซื้อ้แล้ว
ซื้อไปแล ว ซื้อทับทิม
อร่อยมาจิ้มมา มาเร็วๆมาเชฟ
ลูกค้าลูกค้า
ลูกพับครับลูกพับแล้วแวะมาชิมลูกพับก่อนนะจ๊ะ
อร่อย
จะเห็นมันกลมๆอยู่นะไม่เห็นพับเลย
กรอบ
เออใช่นะ เขาบอกลูกครับไม่เห็น
อร่อยอร่อย
ลูกค้าแวะชิมลูกพับ
พับเลย
เนี่ย
อ่าเชิญชิมหน่อย
ก่อนได้นะครับมาเลย
นู่นไงซื้อแล้วซื้อแล้ว
ครับ
อ๋อซื้อแล้ว
ซื้อแล้วนู่นไง
นี่ไงซื้อแล้ว
คิวคิวทับทิม
ซื้อแล้วมาชิมอีกครับ
มาชิมอีกมา
ชิมหน่อยครับชิมลูกพับหน่อยครับ